ญธรรมโมฆะเพราะฉะนั้นบุญมีแต่กำบังกรณีคนเลี้ยงคนแก่คนนี้คนแก่คนนี้มีชื่ออะไรนะป้าคนนี้มีเงินเป็นร้อยล้านอ่ะถ้าเกิดขั้นตอนการรับบุตรบุญธรรมถูกต้องตามกฎหมายในทายาทลำดับอื่นไม่ได้เลยนะชั้นหลานนี่ไม่ได้เลยนะ แต่เขาไปร้องที่ออกสื่อน่ะชั้นหลานมาฟ้องขอแบ่งทรัพย์เพราะอะไรเพราะว่าเขาโต้แย้งว่าการรับบุตรบุญธรรมโมฆะเพราะว่าทำผิดแบบ การเซ็นของเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อำเภอน่ะเป็นการปลอมลายเซ็นแทนกันนั้นไม่ได้ เอาไม่เกี่ยวกับคนรับบุตรไม่เกี่ยวกับคนที่จดรับบุตรบุญธรรมเนี่ยไม่เกี่ยวได้ไงมันเป็นกระบวนการมันเป็นกระบวนการในการมันเป็นกระบวนการมันเป็น process ในการตั้งบุตรบุญธรรมต้องมีพยานเซ็นทีนี้พยานเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เซ็นเป็นพยานน่ะปลอมลายเซ็นกันเองอย่างเงี้ยไม่ได้ งั้นการรับบุตรบุญธรรมของเคสนี้ก็โมฆะโมฆะก็สมบัติตกกับใครอะ สมบัติตกกับ ทายาทสายโลหิตค่ะก็คือรุ่นของลูกหลานพี่น้องลูกของ ทายาทของพี่น้องท้องเดียวกับป้าคนเนี้ย แล้วแล้วคนเลี้ยงล่ะคนเลี้ยงจะต่อสู้อะไรคนเลี้ยงก็ได้แต่บ้านครึ่งหนึ่งที่โอนไปให้โดยเสน่หาแล้วอะไปขั้นตอนเนี้ยอันนี้อาจารย์ยกกระจ่องให้ตัวอย่างให้ฟังเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรอะ รับบุตรบุญธรรมดีหรือไม่ดีมันมีทั้งข้อดีข้อเสียใช่ไหมถ้าบุตรบุญธรรมดีก็ดี